องค์ธรรมและคำแปลในเวทนาติกะ สุขายะเวทนายะสัมปยุตตาธัมมา สภาวธรรมทั้งหลายที่ประกอบด้วยสุขเวทนา โดยลักษณะทั้งสี่มีเอกุปปาทตาเป็นต้นมีอยู่ องค์ธรรมได้แก่ สุขสหคตจิตหกสิบสาม เจตสิกสี่สิบหก เว้นเวทนา ทุกขายะเวทนายะสัมปยุตตาธัมมา สภาวธรรมทั้งหลายที่ประกอบด้วยทุกขเวทนา โดยลักษณะทั้งสี่มีเอกุปปาทตาเป็นต้นมีอยู่ องค์ธรรมได้แก่ทุกขสหคตจิตสาม เจตสิกยี่สิบเอ็ด เว้นเวทนา อทุกขมสุขายะเวทนายะสัมปยุตตาธัมมา สภาวธรรมทั้งหลายที่ประกอบด้วยอุเบกขาเวทนา ซึ่งไม่ใช่ทุกข์ไม่ใช่สุข โดยลักษณะทั้งสี่ มีเอกุปปาทตาเป็นต้นมีอยู่ องค์ธรรมได้แก่ อุเบกขาสหคตจิตห้าสิบห้า เจตสิกสี่สิบหก เว้นเวทนา